แกะกันเลย สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการ รับพัสดุ ที่เพื่อนๆส่งมาทางไปรษณีย์เคอรี่หรือบริษัทต่างๆนะครับผม ก็วันนี้มาทางเคอรี่นะครับ ซึ่งวันนี้ มีพัสดุเข้ามาหนึ่งชิ้นเองนะครับ คือที่จริงมันมีทุกวันนะฮะ แต่ว่า วันไหนที่ผมไม่มีเวลาว่างผมก็จะแกะเลย อันไหนวันไหนที่ผมมีเวลาว่างผมก็จะมารีวิวนะครับผม ก็อันนี้มาจาก คุณณัฐวุฒินะครับผม ก็ มาจากจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็โอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันเลยนะครับ ว่าข้างในจะเป็นเหรียญอะไรนะฮะ แต่ถ้าแต่ที่ตกลงกันนะฮะนั่นคือเหรียญช้างสามเศียรสมัยรัชกาลที่หกนะครับผม ปีสองสี่ สองสี่ห้าเจ็ดนะครับผมนะโอเค แกะกันเลย นะครับ ลักษณะข้างในก็จะประมาณนี้นะครับผมนะ มีการห่อเป็นอย่างดีเลยนะครับ ถือว่าถือว่าดีนะครับผมนะ แบบนี้ถือว่าดีห่อมาอย่างดีแบบนี้ถือว่าผ่านนะครับ คือ บางท่านก็ใส่แบบสดๆไปเลยแบบนี้ แบบนี้ไม่ควรทำนะ เพราะว่ามันจะมีเสียงนะครับ นะครับ ไม่ควรทำนะ เพราะว่ามันจะมีเสียง ดังนั้น ดังนั้น ก็ห่อแบบนี้ดีแล้วนะครับผมนะ โอเค ถ้าสมมติว่าแบบ อยากจะให้ประหยัดก็ห่อแบบนี้ แต่ถ้าแบบ ให้ปลอดภัยก็ใส่กันกระแทกได้หมดนะฮะ ได้หมด เนี่ย มีการกระแทกด้วยข้างในนะครับผม ถือว่าดีมาก โอ้โห ผ่านเลยแบบนี้ผ่านเลย ห่อมาอย่างดี นะครับ ห่อมาอย่างดีเลย ผมจะแกะแบบมั่วๆไม่ได้กลัวว่าแบบมันกลัวเป็นเลขบัญชีนะฮะ อ่ะโอเค เป็นช้าง เป็นเหรียญช้างจริงฮะ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆ เป็นเหรียญช้าง นะครับสมัยรัชกาลที่หกนะอันนี้คือสมัยรัชกาลที่หกนะฮะ อย่าไปสลับกับรัชกาลที่ห้านะครับผม เพราะว่าราคามันคนละเรื่องนะครับ ราคามันคนละราคามันคนละเรื่องเลยนะครับ ดังนั้นอย่าไปสลับกับรัชกาลที่ ห้านะครับผม โอเคถือว่าตรงตามตกลงเดี๋ยวผมก็จะทำการโอนเงินให้นะซึ่งเรทราคาในการรับซื้อเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นให้นะครับเป็นรูปนะครับผมนะโอเคไปดูกันเลย